สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะกาโลโกโกสันโธ โมกาโรโกนาคมโนพุทธาโลกัสสโปพุทโธทากาโลโกตโมพุทโธยะกาโรสีอริยเมตไตรโยปัญจพุทธานามามิหัง โอมการทินทุนาทังอุปนังพรหมาสหบดีนามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังโอมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจัง นิรันตลังสิทธิกัมมังประสิทธิเต
สัพพสิทธิภวันตุเม
พุทธาพุทเทหิเจหิจาอาภาเทหิเจมะมะคันธาเคขะขเวขวยังสันทราเชนเมนเมสัพพสิทธิภวันตุเต เอหิปทวีพรหมาเอหิอาโปอินทราเอหิเตโชนารายะเอหิวายโยอิสราเอหิอากาสีคเนสายะนาอิเพจโกพระอรหังสุขโตภควาโมติพุทธสังอรหังสุขโตภควาโพธิสวาสุอรหังสุขโตภควาอาโสมาอุอรหังสุขโตภควายาภาหัวมาอรหังสุขโตภควา
นะโมพุทธายะ
นะมะพะทาจะภะกะสะนะมะมะนะนะอานะนะหูนะนะตาสาวาทาวราวาสเพสตาภวันตุสุจิตตานะมะพะทาโทภะกตะนะจิเจรุณิอาโปกสินังนะโมพุทธายะมะพะทานะภะกะสะจะมานะนะมะมะอามะมะอูมะมะทาวาเยจหิทาวาสเพสตาภวันตุสุจิตตามาพาทานะโทภะตะมาเจรุนิเจปทวีกสินะนะโมพุทธายะพาทานามะกะสะจะพะอานะนะอาอามะอาอาอูอะมาทุเรวาสันติอวิทุเรสเพสตาภวันตุสุจิตตาพาทานามะโทภะตะพารุณิจิเจเตโชกสินังนะโมพุทธายะอานามาภะสะจะภะกะอุนะนะอุอุมะมะอุอุอาอุ ทาทาวาสัมภเวสีวาสเพสตาภวันตุสุจิตตาทานามาภะโทภะตะทานิจิเจรุวายโยกสินังนะโมพุทธายะนะมะพะทาจะภะกะสะนะมะอาอุมะอาอุนะมะนะอาโนโกนะกะโอโนอะ
นะอะกะอัง
อุมิอามิมหิสุตังสุนาพุทธังอาสุนาอากีนาสวานิยตานิปานังสุขังกีนาสวานิยตานิปานังสุขังกีนา